มองของเราเตรียมตัว นมหนึ่ง นอนนิ่ง นอนหนาวก็กิ่งมะนาวฝนตก ฟ้าร้องฝนตก ฟ้าห้องเสียงเปี้ยงเลยนี่ โอ้ย นี่ขนาดค่อยๆไปแล้วนะไล่ดีฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า คราวนี้ครูบอกให้ไปผ่าอะไรให้เราเอานิ้วไปจิ้มผ่าตรงนั้นเช่นผ่าป้ายชื่อ เขียนชื่อโอเคไหมโอเคนะผ่าป้ายชื่อเออโอเคนะผ่าเส้นผมโอเคเนาะทดสอบแล้วกันฝนตก ฟ้าร้อง ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่าป้ายชื่อ อ่า โอเคได้นะโอเคนะฟ้าผ่าหู เสียงมาเสียงมาฟ้าผ่าหู ฟ้าผ่าหัวเข่า ฟ้าผ่าจมูก ฟ้าผ่าต่อจากนี้ครูจะทำการ